เรามาดูโจทย์ทบทวนชุดที่ ห้า ชุดสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษนะ ถ้าเผื่อได้ทำโอเคนะครับ อ่ะ มาดูมีอะไรบ้าง ข้อ ยี่สิบห้า ในการเกิดรังสี X แบบต่อเนื่อง อิเล็กตรอนตัวหนึ่ง อิเล็กตรอนตัวหนึ่ง ชนเป้าแอโนด สูญเสียพลังงานจำนวนหนึ่ง และเหลือ ห้าสิบ อี วี หลังจากชนแอโนด ทำให้เกิดรังสี X ความยาวคลื่นถามว่าแอโนดนี้มีไฟฟ้าสูงกว่าเท่าไร อ่ะ เราก็มาดูนะครับ หลักการของเราคืออะไรคงจำได้นะ หลักของหลักการของเอ็กซเรย์แรงจ่ายตัวนี้ ตัวนี้ผลิตอิเล็กตรอนนะครับ เผาให้ร้อนอิเล็กตรอน ตัวนี้เร่ง สนใจตัวนี้ สนใจตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะหลุดออกมานะครับ ตามทฤษฎีที่เราเรียนนะครับ อิเล็กตรอนจะมีพลังงานเนื่องจากแรงทางไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ครูให้เป็น V บวกลบกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โจทย์ถามเราสนใจอันนี้ อันนี้ไม่สนใจนะครับ ตัวนี้ไม่สนใจ สนใจอันนี้นะครับ ถามว่า V บวกลบนี้เท่าไหร่นะครับ อ่าดูนะครับ อิเล็ก หลักการก็คืออิเล็กตรอนจะมีพลังงานจลน์เท่ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่ใช้เร่งนะครับ ตอนนี้เมื่อชนเป้าโลหะมันก็มีหลายๆแบบก็คือถ่ายเทพลังงานทั้งหมด ถ่ายเทพลังงานบางส่วนนะครับ ข้อนี้จะเป็นกรณีที่ถ่ายเทพลังงานเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นจะมีพลังงานเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากโจทย์นะครับ ก็สรุปว่ากรณีนี้ E K ของอิเล็กตรอนที่มีนะครับ เท่ากับ คิว วี บวกลบ เอาไปทำอะไร เอาไปทำเป็น E ของ เอ็กซเรย์ เหลือเป็นอะไรครับ เหลือเป็น อี เค ที่เหลือนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้คล้ายๆอะไรเอ่ย ดูจากตรงนี้ก็คล้ายๆการย้ายวงโคจรของอิเล็กตรอนในไฮโดรเจนอะตอมนั่นเอง โอเคนะครับ หรือการโฟโตอิเล็กทริกนั่นแหละ เพราะนั้นก็แทนค่าเลย เราก็แทนค่า แทนค่า คิว วี ก็คือ E Q ก็คือ E V ก็เป็น V บวกลบที่เราถาม เท่ากับตัวนี้ X-ray นะครับ X-ray ตัวนี้ lambda minimum มันเท่ากับ lambda ตัวนี้เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ สิบ เมตร ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนเมตรนะครับ ก็คือ สิบกำลังลบหนึ่งคูณกับ สิบกำลังลบเก้า เมตรนั่นเอง ถ้าใคร ข้ามได้ก็ข้ามเลยนะ ถ้าทำไม่ได้ก็นึกถึงตัวนี้อ่ะโอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคิดเป็นพลังงานนะ ตรงนี้สูตรนี้คือสูตรของพลังงาน งั้นก็มีสูตรของเอ็กซเรย์ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ส่วนเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สลับตัวเป็น อี วี บวกเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ อี วี อะไรหายไป ค่า E หายไป เพราะฉะนั้นก็จะได้ V บวกลบ ที่โจทย์ถาม ตัวนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย โวลต์บวกกับ ห้าสิบ โวลต์ เท่าไหร่นั่นเอง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ตอบ โอเคนะครับ อ่ะ ข้อต่อไป ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสาม อันนี้เป็นหลอดโฟโตอิเล็กทริก เกิดอะไรขึ้น ขอวาดรูปนิดนึง มีแสงตกกระทบ อะไรออกมา อิเล็กตรอนหลุดออกมา นะมีอ่ะสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งวิ่งไปถึง ขั้วนี้เลย อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งไปแล้ว มาได้แค่ครึ่งหนึ่ง อ่ะดูนะครับให้อะไรนะครับ ปรากฏว่า V ปลายนี้นะครับ สี่จุดสอง โวลต์ สี่จุดสอง โวลต์ กลุ่มที่ไปถึง แอโนดนะครับ อี เค max จะเข้ากับ อี วี เอส นะก็เท่ากับเท่าไหร่ สี่จุดสอง อี วี ตอนนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ประกึ่งกลาง V เท่ากับเท่าไหร่ V กึ่งกลาง เท่ากับ E คูณ D เท่ากับ E คูณ L ส่วนสองนะครับ วี เอส เท่าไหร่อ่าขอย้ายนิดนึงอ่า วี เอส อันนี้ทำนี้ก่อนนะครับ วี เอส เท่ากับ E คูณ L E คูณ L นะครับดูนะฮะตัวนี้ แต่มาดูเพราะฉะนั้นก็จะได้จริงๆแล้วคิดรวบเลยก็ได้เพราะฉะนั้น V กึ่งกลาง ก็เท่ากับ วี เอส ส่วนสองหรือก็เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ สองจุดหนึ่ง โวลต์ ก็ได้คำตอบนะครับอันแรก สองจุดหนึ่ง โวลต์ ตอนนี้พลังงานจลน์ พิจารณาเลยถามอัตราเร็วนะครับ พิจารณาอัตราเร็ว ข้อยี่เท่าไหร่ ข้อยี่สิบสามนะอันนี้ข้อยี่สิบสองมีที่ไหมเอาโอเคนะ ข้อยี่สิบสามพิจารณาเทียบ อี เค ในค่า V หรืออัตราเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นอ้าวก็ได้เท่าไหร่ เมื่อถึงถึงปลายนะครับ เทียบถึงปลายนะครับ ก็เป็น อี เค หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่งกำลังสองเท่ากับ สี่จุดสอง อี วี สมการที่หนึ่งนะครับ กึ่งกลางนะครับ ตัวที่ไปถึงกึ่งกลาง อี เค สอง หนึ่งคูณสอง เอ็ม วี สองกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ สองจุดหนึ่ง อี วี โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามกลุ่มแรก กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไปถึงปลายนะครับ เพราะฉะนั้นสมการหนึ่งหารสอง ก็ตัดเลยก็เป็น วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ สี่จุดสองหารสองจะได้สอง เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ส่วน วี สอง หรือ v ที่ไปถึงปลายกับ v ที่ไปกึ่งกลางก็เป็นเท่าไหร่ครับ square root สองนะ หนึ่งจุด สี่หนึ่งสี่ โอเคนะ ข้อยี่สิบสาม อ่ะ ต่อ ต่อไปข้อยี่สิบแปด ข้อยี่สิบแปดทำอะไรเอ่ย เป็นการหาแลมดา ของ อิเล็กตรอน อ่า ไม่ใช่ของอิเล็กตรอน ของอนุภาคที่มีประจุ นะครับ อนุภาคที่มีประจุ วิ่งเป็นวงกลมนะ ก็แน่นอนนะครับ วิ่งเป็นวงกลม ในสนาม B เพราะบอกงี้ก็ต้องรู้ว่าวิ่งตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก เพราะนั้นได้สมการคือได้ คิว วี บี เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R ได้ คิว วี บี เท่ากับ เอ็ม วี ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือโมเมนตัมอนุภาค แต่ถามแลมดา สูตร แลมดาของอนุภาค คือแลมดาเท่ากับ h ส่วน p นะครับ แทนค่าลงไป h ก็คือ h ทีนี้เรามาดูเราเลือกอะไร ต้องเลือกตามที่โจทย์ให้มานะ เพราะฉะนั้นต้องติด อ่า คิว วี บี โทษที หารผิด หารผิด เป็น คิว บี อาร์ อืม ตัดกันนี้ อ่า คิว บี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้น h ก็ h ส่วน คิว บี อาร์ อันนี้คือแลมดาของอนุภาค โอเคนะครับ h ส่วน คิว บี อาร์ ข้อขอไข่ ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า อ่า โอเคนะ ยี่สิบเก้า ขอลบนิดนึงอ่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า ขอทำซ้ำก่อนแล้วกันอ่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า ตอนนี้ถามอะไรเอ่ย ข้อนี้อาจจะคุ้นๆในตัวอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ก็เอาก็วาดรูปเหมือนเดิมก็ได้ อิเล็กตรอนมวล M ชนทังสเตนในหลอดรังสี X ก็คล้ายๆกัน กับตัวอย่างที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะ แต่ว่าในหนังสือละอิเล็กตรอนวิ่งแบบคลื่น ชนแล้วให้รังสี X ออกมา ซึ่งเป็นแลมดามิน ให้เป็นแลมดาศูนย์นะครับ ถามแลมดาตัวนี้ แลมดาตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้น ดังนั้นแลมดาอนุภาคนะครับ ย้ำไว้นิดนึง เท่ากับอะไร h ส่วน p อ่ะมาดูนะครับ โดยมีสมการที่หนึ่งนะครับ โดย p เท่ากับ square root สอง m อะไรครับ ek และ ek เท่ากับเท่าไหร่ hc ส่วน lambda ศูนย์ ก็แทนลงในหนึ่งเพราะนั้นได้ lambda เท่ากับ root สอง m นะครับ hc ส่วน lambda ศูนย์ เศษเป็น h เขียนอันนี้ไม่ได้ ก็ต้องเป็นแก้ใหม่เป็นอะไรครับ เป็น h lambda ศูนย์ใช่ไหม ส่วน square root สอง สอง เอ็ม สี่ นะครับ อ่า root h เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ h นะครับ ก็เป็น square root อืม h lambda ศูนย์ดึงขึ้นบนติด root ข้างล่างส่วน สอง m สี่ สอง m สี่ เขียนให้ตรง ช้อยก็หนึ่งส่วน root สองนะครับ ก็เป็น อ่า h ศูนย์บางคนอาจจะนึกไม่ทัน h lambda ศูนย์ส่วน m สี่ ตัวนี้ root สองก็คือ root สองก็คือหนึ่งส่วน root สองก็คือ root สองส่วนสอง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ตัวนี้เขียนในรูปของเลขยกกำลัง mc ยกกำลังเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองโอเคนะ ตรงข้อกอ อันนี้ข้อ ยี่สิบเก้านะครับ ข้อสามสิบ อ่าสามสิบไม่ต้องย้ายละ ข้อสามสิบ อนุภาคมวล M โคจรเป็นวงกลมรัศมี R ถามความไม่แน่นอน ทางความเร็วนะครับ เพราะนั้นก็มีสูตร หลักความไม่แน่นอนไฮเซนเบิร์กก็คือ delta x m delta v มากกว่าเท่ากับ h bar เขาใช้ h bar โอเคนะครับอ่ะตอนนี้มาดูถามตัวนี้ตัวสีแดงนี้ m ก็คือ m ตอนนี้ delta x คืออะไร โดย delta x ก็คือ ความไม่แน่นอน ของตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็คือ ทุกๆจุดบนเส้นวงกลมนั่นเองก็คือสองพาย r นะครับ ก็แทนลงในสมการที่หนึ่ง ก็ได้เดลต้า v h ส่วนอะไรครับ h bar โอเคนะ h bar ส่วนสองพาย mr หน่วยเป็นหน่วยอัตราเร็ว โอเคนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละก็ ยี่สิบ กว่าข้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ข้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับ